สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะครับเช้าวันนี้หมอเก่งพามาดูทุเรียนที่สวนหมอเก่งนะครับ ทุเรียนต้นเหล่านี้พวกนี้นะครับ เห็นไหมครับปลูกไว้ใต้ต้นกล้วยมีปัญหา เวลาต้นกล้วยมันโตขึ้นนะครับ มันบังแดดบังแสงนะครับ หมอเก่งก็เลยทำการจัดการ เอาต้นกล้วยออกนะครับ หักต้นกล้วยออกลงเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับหักออกไปเลยครับ เดี๋ยวลูกขึ้นมาแล้วก็ขุดหน่อไปปลูกเพิ่มนะครับ อันนี้คือต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ใต้ ต้นกล้วยนะครับ ตอนแรกมันใบไม่ค่อยแตกช่ออะไรครับ ไม่ค่อยแตกใบอะไรครับ ใบมันหล่นลงเพราะว่าถูกต้นกล้วยบังแสงนะครับ หมอเก่งก็จัดการเอาต้นกล้วย หลังจากเอาต้นกล้วยออกแล้วนะครับ
ล้มลงไปเลยครับ
ใบก็เริ่มที่จะแตกช่อแตกใบใหม่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับกำลังยืดช่อขึ้นมานะครับเสร็จแล้ว ปลูกไว้ใต้ต้นกล้วยนี่เราปลูกไว้แค่ชั่วคราวนะครับ แต่ต้นกล้วยโตขึ้นเราก็รีบเอาต้นกล้วยออกนะครับ นี่ครับหักต้นกล้วยออกครับ ยังมีความสามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยขุดไปปลูกเพิ่มนะครับ นี่ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ปลูกไว้ใต้ต้นกล้วยหอมทองนะครับ หลังจาก เอาต้นกล้วยล้มลงไปแล้วครับ นี่ครับ ใบใหม่เลยนะครับ ตอนนั้นคือใบมันเป็นแบบนี้เลยครับ มีแต่ใบแก่ใบเหี่ยวใบแห้งนะครับ ไม่เติบโตเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับมันอยู่ใต้ต้นกล้วยใบมันร่วงหมดเลยนะครับ
ต้นหนึ่งนะครับ
ไม่โดนแดดหลังจากหมอเก่งเอาจัดการต้นกล้วยออกนะครับ ตรงแถวนี้นะครับ นี่ครับต้นกล้วยที่อยู่รอบๆนะครับ ที่มัน บังแสงนะครับ ก็เริ่มที่จะแตก ใบใหม่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับนี่ครับแตกใบใหม่ครับ นี่ครับ สรุปปลูกใต้ต้นกล้วยปลูกไว้แค่ชั่วคราวนะครับ ถ้าต้นมันติดแล้วแล้วก็ทำลายต้น
นะครับนี่ครับนะครับ
กล้วยออกไปเลยนะต้นกล้วยครับหมอเก่งล้มเอาออกหมดเลยนะครับ หลังจากเอาออกแล้วผ่านมา10 วันนะครับ นี่ครับแตกช่อใบสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ครับต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับ หลังจากเอาต้นกล้วยออกนะครับ สรุปต้นกล้วยก็บังแสงนะครับ บังแสงบัง ต้นทำให้ต้นทุเรียนเราไม่โตนะครับ หลังจากเราออกไปแล้วก็โดนแสงแดดทุเรียนตั้งตัวได้ก็เริ่มที่จะเติบโตขึ้นมาก็ทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ ปลูกไว้ใต้ต้นน้ำว้าเตี้ยน้ำว้าเตี้ยเป็นลูกแล้วนะครับ ไม่กล้าหักต้นน้ำว้าเตี้ยออกนะครับ เห็นไหมครับ ปลูกไว้3 เดือน ต้นกล้วยพวกนี้ครับ มันบังแสงแดด ต้นทุเรียนนะครับทำให้ต้นทุเรียนเห็นไหมครับ มันไม่แตก ใบอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใบไม่เดินไม่มีอะไรเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับปลูกไว้ตั้ง3 เดือนแล้วครับ ต้นก็ยังเท่าเดิมนะครับ ไม่มีแตกใบใหม่ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ ข้างซ้ายก็ กล้วยนะครับ ข้างขวาก็กล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับ เดี๋ยวรอ ได้จังหวะดีๆก่อนหมอเก่งค่อยจะ เอาน้ำว้าออกนะครับ นี่ครับมันได้ลูกแล้วนะครับ กล้วยน้ำว้าเตี้ยต้นนี้ครับ แล้วก็แตกหน่อเดี๋ยวค่อย ขุดหน่อไปปลูกใหม่นะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ใบมันไม่มีใบใหม่ ไม่มีงอก ไม่มีการเติบโตของใบเลยครับใบก็ยังเท่าเดิมนะครับปลูกไว้3 เดือนแล้วนะครับต้นนี้ครับคืออยู่ใต้ต้นเรา ต้นเงากล้วยนะครับอาจจะปลูกไว้แค่ช่วงแรกก็พอนะครับต้นกล้วยแห้งใบหล่นใบอะไรเลยนะครับปลูกไว้ใต้ต้นกล้วยครับเห็นไหมครับใบมันไม่เดินนะครับขนาดรดน้ำทุกวันนี่ครับต้นกล้วยต้นนี้หมอเก่งก็จัดการไปครับต้นนี้ครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับต้นนี้ครับปลูกไว้ตั้ง3 เดือนเหมือนกันครับ ใบไม่เดินไม่อะไรเลยครับเพราะว่าต้นกล้วยบังแดดนะเป็นเหมือนกันหมดทุกต้นเลยนะครับต้นที่ปลูกไว้ใต้ต้นกล้วยครับเห็นไหมครับใบมันแห้งเหี่ยว ไม่ยอมเดินไม่อะไรเลยครับใบร่วงใบอะไรหมดเลยนะครับนี่ครับ ใต้ต้นกล้วยต้นนี้หมอเก่งก็ทำการโน้มเอาลงแล้วนะครับโน้มไว้นะครับ เสียดายลูกนะครับก็เลยมันกำลังออกแทงปีอยู่ครับก็เลยโน้มไว้ก่อนเผื่อได้กินนะครับแต่ว่าพยายามเคลียร์พื้นที่ให้ต้นทุเรียนต้นนี้ได้รับแสงแดดเห็นไหมครับหมอเก่งหักต้นกล้วยลงเลยนะครับเพราะว่ามันบังแสงแดดนะครับหลังจากต้นทุเรียนเราตั้งตัวได้นะครับนี่ครับ
กันนะครับนะครับ
รอดูผลลัพธ์กันนะทำลายต้นกล้วยไปเลยนะครับเพราะว่ามันเติบโตมาบังต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนต้นนี้กำลังจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากด้วงแทะกินต้นมันนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ผลไหมครับต้นกล้วยออกไปประมาณ1
เก่งหักครับ หมอเก่งต้นนี้ครับ
เดือนนะครับใบก็เริ่มที่จะแตกช่อใบใหม่นะครับต้นนี้นะครับเห็นไหมครับ เรียนรู้จากสิ่งผิดพลาดนะครับนี่ครับต้นทุเรียนครับกำลังตั้งตัวตั้งทรงใหม่เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับต้นนี้ใต้กับใกล้กับต้นเล็บมือนางนะครับกล้วยเล็บมือนางนะครับกำลังแทงปีออกลูกนะครับเดี๋ยวรอเก็บลูกก่อนค่อยทำลายต้นกล้วยเล็บมือนางต้นนี้ไปนะครับแล้วก็ออกหน่อเยอะมากเลยอันนี้ค่อยปลูกขยายไปที่อื่นนะครับเห็นไหมครับแต่ก่อนปลูกต้นกล้วยล้อมรอบต้นทุเรียนต้นนี้เลยนะครับ
ปลูกไว้ ครับ
หลังจากเอาออกก็เติบโตดีนะครับเป็นไงบ้างล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ